ใครถ่ายรูป Lula ช่วยใส่คาเมรา360 องศาให้ด้วย ถ่ายรูปกับแฟนเพลงทีไรหน้าตัวเองนี่เนียนเชียหน้ากูนี่มันเชียว เห็นใจข่อยบ้าง ช่วงสงกรานต์นะคะ ไปปีนเขาที่ไล่เลมานะคะ ดีใจมากพนักงานเสิร์ฟจำได้ เดี๋ยวนะภาษาใต้เขาต้องพูดสำเนียงว่า ลูล่าลูล่าพี่ลูล่า ดีใจมากเลย เราก็เลยตอบกลับไปว่าบายดีไหม พูดถูกปะ โอเค เพราะว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีสำเนียงใต้ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวบอกได้เลยคนภูเก็ตฟังยากที่สุดเลยอะ เห็นรุ่นพี่เขาคุยกันแบบไม่อะ ไม่อะไม่อะ ฮะพี่รู้เรื่องกันแล้วเหรอคะเนี่ย หนูยังไม่เข้าใจเลย อ้าวช่วงสุดท้ายมาเต้นกันดีไหมจ๊ะ อนุโลมให้คนที่นั่งรอบๆสระน้ำนี้นะคะ เต้นแบบครึ่งตัวได้ สามารถใช้มือก็ได้ หรือใช้คอก็ได้ หรือพี่จะไปแบบครึ่งตัวแบบ กินที่คนข้างๆนิดนึงก็โอเคนะฮะ พร้อมไหมจ๊ะ ศิลปินผู้หญิงมันน้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตร้องเพลงให้ชะนีไทยได้ไหมคะ ขอให้กำลังใจชะนีไทยที่มันไร้จุดยืนนะทุกวันนี้นะคะ เวลาเห็นรูปน้องปอยตีชดาเข้าไปเมืองจีนนี่รู้สึกเศร้าใจมาก หันไปถามแม่ว่าหนูเกิดมาทำไม แล้วหนูต้องเสียเงินเท่าไหร่ถึงจะสวยแบบน้องปอยตีชดา นี่มาคนใหม่แล้วเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอะที่เป็นเน็ตไอดอลด้วยอะ โยชิ พระเจ้าช่วย ต้องมีผัวยังไงหน้าถึงออกมาแบบนี้กันเนี่ย โอ้ เศร้า อ่ะไม่เมาแล้วเต้นดีกว่า <laughs> ชนีไทยพร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พี่บอกกูพร้อมตั้งนานแล้ว 1 2 1 2 3 4 เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเราหยุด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 อีกรอบนะคะ ด้านหลังมาเทศชาติแห่งชาติอีกแล้วอะ นิ่งมากเลยอะ เวลามนุษย์ได้ยินเสียงดนตรีเราก็ต้องขยับตัวสิใช่ไหม เราเข้าใจนะว่ามันร้อนแต่เชื่อเราสิว่ายิ่งขยับตัวนะ ก็ไม่ได้เย็นขึ้นหรอกร้อนขึ้นนั่นแหละ ยังไงก็ต้องร้อนอยู่แล้วถ้าอากาศไม่ร้อนเราจะรู้ได้ไงว่าเราอาบน้ำแล้วมันเย็นสบายแค่ไหน ใครที่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ที่บ้านโอ้โห กูโชคดีมากที่กูไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะถึงแม้ ใช้เครื่องทำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำแม่งก็อุ่นได้เพราะร้อนเหลือเกิน ผิวแห้งเลยช่วงนี้ มา1 2 1 2 3 4 เฮ้เฮ้ ว่าไงเจอด้านข้างเฮ้ ฮะ ฉันชอบเที่ยว ฉันรักนาย โอเคหยุดรอบที่3ค่ะ แกล้งคนดูแม่งสนุกมากอ่ะ แล้วก็โกรธมากว่าทำไมเพลง Lula ไม่ร้องดังขนาดนี้ เพลงคนอื่นมักจะดังกว่าเพลงเราเสมอ ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักนาย เมื่อไรโดน1 2 3 4อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วู้ เฮ้ย ใครไม่เต้นขอให้มีอายุนะจ๊ะ เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ก็บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจเดี๋ยวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์คือเต้นรัวๆไม่กลัวฟ้าดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่น เฮ้เฮ้ ตกเย็นจอดถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดีฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้เอาที่แท้แท้ดนตรีดีๆเพื่อนสาวตอบยังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปต้องไม่เกินหนึ่งสองต้องรีบแต่งตัวรักสวยรักงามแต่ก็ต้องรักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ Oh, yeah, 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 yeah. Woo! Hey, yeah, Yeah.
สุขสันต์สงกรานต์ยิ่งนักจะชวนเธอนั้นไปเดินสยามที่นี่จะเหมือนกับน้ำในยามของสูงสุดของกระซ้ำความบันเลงเรื่องรถมันสุดเพียงเธอคู่กับฉันในทอตัวเอียงอายไม่เอาเธออย่าใช้แต่รับกับพี่ชายผ่อนคลายจะตายออกกำลังกายจะลองได้เต้นเป็นผ่อนคลายยาทางเคาน์เตอร์เคนไม่รู้กี่โมงกี่ยามถ้าอยากท่านน้ำเนี่ยพี่ประเคนถ้าเธออยากพี่รับส่งสัญญาทำงานเธอไว้ได้เป็นโศกโศก
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรี เมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ทั้งที่เฮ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  Woo! เฮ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  เธอจะรักสนุกอย่างไร ก็ยังฝักใฝ่ใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคี แค่ชอบดนตรีเท่านั้นเองท่อนนี้ช่วยกันร้องนะจ๊ะ ก็ฉันชอบเที่ยว ฉันรักใน เมื่อไรโดนหนึ่งสองสามสี่ทั้งที่เฮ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  Woo! เฮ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  เฮ้ เสียงมา Woo! ฮะฮะ พอหรือยังพอหรือยัง